ห้า กิจกรรมหลักของคลังสินค้า บอกเลยครับวันนี้เป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหาดีๆสำหรับธุรกิจของท่านที่มีคลังสินค้าไม่ว่าจะเป็นคลังวัตถุดิบหรือคลังสินค้าที่ซื้อมาหรือขายไป กิจกรรมที่หนึ่งนะครับกิจกรรมรับเข้าหรือ ที่เราเรียกว่า Goods Receipt การรับเข้าสินค้าถ้าจะให้ดีเรามีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาที่บ้านของเราที่ร้านของเราที่คลังสินค้าของเรา พอสินค้ามาถึงบ้านเราปุ๊บหน้าร้านเราปุ๊บเราจะทำยังไงครับขั้นตอนแรกต้องมีการทำการเตรียมเพื่อนำเข้าระบบสต็อกคงคลัง ถ้าบริษัทของเรามี Warehouse Management System หรือโปรแกรม อี อาร์ พี หรือโปรแกรมบริหารสต็อกคงคลังก็ดีไปแต่ถ้าไม่มี ก็ต้องมีการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็น Part Number Barcode คิว อาร์ Code และถ้าจะให้ดีเรามี Barcode หรือมี คิว อาร์ Code ที่เราเตรียม Logic Number ไม่ว่าจะเป็นเลข สิบสาม หลักที่เราเรียกมันว่า Barcode หรือ คิว อาร์ Code โปรแกรมต่างๆที่เราใช้หรือมีขายตามท้องตลาดสามารถ generate หรือสามารถสร้างตัว Barcode หรือ คิว อาร์ Code ได้แต่ถ้าจะให้ดีเราสามารถจัดเรียงว่าสินค้าอยู่ตรงนี้อยู่ในหมวดไหนอยู่ในกลุ่มอะไรมีซีรีส์แบบไหนมีสีอย่างไรมี option อย่างไรถ้าเราจัดเรียงไว้อย่างถูกต้องกระบวนการรับเข้าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำมาติดบาร์โค้ดหรือนำเข้าหรือการคีย์ข้อมูลลงไปในมือและถ้าให้ดีบางสินค้าที่เราซื้อมาจากผู้ผลิตมีบาร์โค้ดอยู่แล้วก็จะไม่ต้องเสียเวลาครับทำการใช้สแกนเนอร์ยิงเข้าในระบบได้เลยและนี่ก็เป็นกระบวนการรับเข้าแบบ step แรกแต่ถ้าจะให้ดี step ที่สองครับถ้าเรามีตาราง เอ คิว แอล หรือบางกรณีเราเรียกว่าตารางสุ่มเช็ค เอ คิว แอล ย่อมาจาก Acceptance Quantity Level หรือตารางการสุ่มเช็คสินค้าถ้าจะให้ดีเราสามารถออกแบบตารางการสุ่มเช็คสินค้ายกตัวอย่างเช่นสินค้ามาหนึ่งร้อยชิ้นเราจะสุ่มเช็คสิบชิ้นและในสิบชิ้นนั้นเราจะเช็คอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นสีรุ่นหรือการทดลองใช้ทดสอบฟังก์ชันบางอย่างที่มีความเฉพาะเจาะจงเพื่อป้องกันว่าการรับสินค้าเข้าไปในคลังสต็อกไม่ใช่เอาของเสียหรือของผิดสเปคเข้ามาเก็บไว้ในคลังสินค้าเพราะนั่นคือหายนะดีนี่เอง ครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกมันว่ากระบวนการรับสินค้า สอง การจัดเก็บสินค้าเข้าไปในคลังสินค้าแน่นอนครับการจัดเก็บสินค้าที่ดีจะต้องมีการวางแผนหรือเตรียมพร้อมแผนผังหรือที่เราเรียกว่า layout ถ้าจะให้ดี layout นั้นควรจะแบ่งเป็นพยัญชนะ A B C D ฮะถ้ามันมีชั้นวางก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ตามชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามความเหมาะสมของสินค้าหรือปริมาณหรือความสูงหรือขนาดจำเพาะที่เราจัดเตรียมไว้ในหนึ่ง layout เราสามารถเป็นแบ่งเป็น location เป็นพื้นที่ เป็นล็อกเป็นชั้นวางเป็นสถานที่จัดเก็บเฉพาะทางถ้าจะให้ดีเราสามารถสร้างเป็น mapping หรือแผนผังแล้วสื่อสารให้คนในองค์กรในคลังสินค้าหรือในระบบจัดการจัดการให้รู้เท่ากันว่าถ้าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าประเภทขายดีใช้แล้วหมดไปภายในหนึ่งเดือนใช้ตลอดหรือภายในหนึ่งเดือนขายดีมากๆก็จะต้องวางอยู่ใกล้มือใกล้สถานที่จัดเก็บหรือบริเวณที่จัดแพ็คสินค้าเพราะว่าจะได้ขยับเข้าไปเข้าใกล้หยิบเข้าง่ายหยิบก็ง่ายหายก็รู้นั่นแหละครับที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าสินค้ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าจะให้ดีเราวางแผน Layout หรือ Location ไว้ในโปรแกรม Warehouse Management System หรือ อี อาร์ พี ที่เรามีอยู่แล้วก็จะทำให้เราหาของง่ายหาของหรือจัดการสินค้าที่อยู่ในคลังนั้นได้อย่างสะดวก และรวดเร็ว ขั้นตอนที่สามการหยิบวางสินค้าหรือหยิบสินค้าออกมาจากคลังสินค้าที่เราได้วางไว้หรือเก็บไว้ตามรูปแบบที่เราเรียกว่า location หรือ layout การหยิบจับวางเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจการขายหรือธุรกิจการผลิตถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคำสั่งเข้ามาเช่น เอส โอ หรือ Sales Order หรือมี order มาจะต้องมีคำสั่งซื้อที่เป็น order แล้วถ้าเรามีบาร์โค้ดมันจะมีบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดพาสินค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่ไปและถ้าเรามีตัวสแกนเนอร์เราสามารถไปหยิบสินค้าที่มีบาร์โค้ดยิงตัดสินค้าออกจากระบบเหมือนกับบางชนิดธุรกิจของสินค้าที่มีหน้าร้านที่เราเรียกว่า พี โอ เอส หรือ Point of Sale Point of Sale ก็เป็นเหมือนเครื่องขายของหน้าร้านที่สามารถตัดหรือคีย์สินค้าออกจากระบบโดยใช้สแกนเนอร์โดยใช้ตัวอ่านบาร์โค้ดไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือตัวอ่านทั่วไปเราก็สามารถตัดออกจากบาร์โค้ดหรือรหัสสินค้าที่เราได้จัดเตรียมไว้การหยิบสินค้าออกจากชั้นวางก็จะช่วยทำให้เราได้เห็นว่าสินค้าตัวนั้นได้ถูกขยับแล้วและในระบบก็ควรจะรับรู้ด้วยว่าสินค้านั้นหายไปจากระบบแบบเรียลไทม์ และนี่คือระบบการหยิบวางสินค้าต่อมาครับการหยิบวางสินค้าพอหยิบสินค้าออกมาจากคลังสต็อกสินค้าหรือชั้นวางสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือสินค้าที่อยู่ในชั้นวางนั้นจะค่อยๆยุบปริมาณลงจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าจุดสั่งซื้อหรือ Safety Stock แน่นอนครับการทำคลังสินค้าที่ดีจะต้องมีการจัดเตรียมวางแผนหาตัวเลขที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะต้องรู้นั่นก็คือหนึ่ง Safety Stock หรือปริมาณสินค้าที่ควรจะมีอยู่บนเชลฟ์บนชั้นวางอยู่ตลอดเวลาเพื่อ standby ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำสั่งซื้อมาสินค้าตัวนั้นจะไม่ได้พร่องไปหรือไม่หายไปหรือสูญเสียโอกาสในการขายและตัวที่สองครับก็คือจุดสั่งซื้อจุดสั่งซื้อก็คือถ้าเราสั่งของแล้วของเดินทางมาจากซัพพลายเออร์หรือผู้ขายมาถึงเรา สินค้าตัวนั้นจะยังมีสินค้าอยู่เสมอในสต็อก เพราะป้องกันไม่ให้สินค้าขาดโอกาสในการขายหรือหายไปจากสต็อกที่เราต้องการ และ สาม เมื่อมีออเดอร์เข้ามา ออเดอร์ที่ว่านี้จะเป็นมาจากผู้ซื้อนะครับ เป็น เอส โอ เป็น Sale Order หรือเป็นคำสั่งซื้อมาจากโปรแกรม มาจากเครือข่ายธุรกิจต่างๆ ที่เราไปผูกไว้กับร้านค้า Marketplace หรือว่าเป็น Sale Order หรือเป็นคำสั่งผลิตที่จะต้องมีคำสั่ง มี Part Number มีออเดอร์ มีเลขที่ระบุไว้ว่ามี Part Number ของสินค้าหรือ Material ตัวไหน ถ้ามีใบสั่งตัวนั้นมา เราเรียกใบสั่งนั้นว่า Pick List ซึ่งคนที่ดูแลคลังสินค้าจะเป็นหน้าที่ shopper หรือไปหยิบสินค้าในชั้นวางเพื่อเข้ามาอยู่ในภาชนะที่เขาจัดเตรียมไว้ จากนั้นเขาก็จะเดินพาสินค้าตัวนั้นจะใช้ฟอกลิฟต์หรือใช้อุปกรณ์ขนส่งนำมาไว้จุดที่เราเรียกว่าจุด packing สินค้า เพื่อมีการจัดเตรียมมีการนำสินค้าเข้ามาอยู่ใน packaging จะในกล่องในพาเลตไม้ในลังก็นั่นแล้วแต่ธุรกิจของท่าน และในข้อ สาม มีอีกส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าถูกหยิบออกมาจากชั้นวาง ตัวเลขที่เราควรจะตั้งไว้ก็คือ minimum orders หรือ safety stock ก็คือสินค้าที่มีขั้นต่ำสุดที่อยู่ใน area หรือในชั้นวางที่เราตั้งใจวางไว้ เราควรจะต้องตั้งเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนผ่านโปรแกรมที่เรามีอยู่แล้ว การผูกเข้าไปกับ ไลน์ Notify เพื่อให้มันแจ้งเตือนผ่านมือถือ เพื่อให้คนที่ควบคุมสต็อกรู้ได้ว่าสินค้านั้นได้ถูกหยิบออกและปริมาณมันถึงจุดที่จะต้องเฝ้าระวัง เพราะไม่งั้นสินค้าตัวนี้ก็จะขาดออกไปจากสต็อก และทำให้สูญเสียโอกาสในการขายสินค้าหรือทำธุรกิจ และตัวต่อมาครับ ตัวที่ สี่ งานแพ็คสินค้าหรือการส่งมอบ กระบวนการแพ็คสินค้าผู้ที่ทำหน้าที่แพ็คสินค้าจะต้องมีความรู้ความชำนาญ ต้องใช้ขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น บี โอ เอ็ม หรือ Bill of Material ในการนำ Material นำ Consumable ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือ Packaging และตัวสินค้าเข้ามาแพ็ค ถ้าจะให้ดีจะต้องมีการตรวจสอบด้วยระบบ คิว อาร์ Code หรือ Barcode ด้วยสแกนเนอร์ยิงออกอีกระดับหนึ่ง หรือว่ายิงรับจากคลังสินค้าเข้ามา เพื่อให้รู้ทันทีว่าสินค้าตัวนี้ถูกลำเลียงมาที่บริเวณ packing สินค้าและเตรียมส่งมอบ และการส่งมอบที่ดี ถ้าองค์กรของเรามีระบบขนส่งของตัวเอง ก็สามารถผูกระบบนั้นเข้ากับ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ได้ หรือ Warehouse Management System ได้ แต่ถ้าไม่มีณปัจจุบันเรามีเครือข่ายขนส่งอยู่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายเจ้าใหญ่ๆนะครับทั้ง Kerry Flash หรือไปรษณีย์ไทย และแม้แต่ธุรกิจขนส่งที่เป็นท้องถิ่นนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ เข้าหากันเพื่อให้ตัวของสินค้าของเราธุรกิจเราได้เชื่อมตรงไปถึงผู้บริโภคได้ และ ห้า สำคัญที่สุดครับก็คือการควบคุมสต็อกสินค้าคงคลัง ซึ่งถ้าจะให้ดีเราต้องรู้ก่อนว่าดัชนีชี้วัดหรือ เค พี ไอ ที่สำคัญที่สุดของกระบวนการบริหารคลังสินค้าคือความแม่นยำของสต็อกสินค้าระหว่างตัวเลขที่อยู่ในระบบ ไม่ว่าจะเป็นมาจาก Excel มาจาก Google Sheet มาจาก ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือ Warehouse Management System หรือแม้แต่โปรแกรมที่มีขายอย่างทั่วท้องตลาด เช่น อี อาร์ พี ตัวเล็กๆ หรือ On Cloud ไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าที่เป็นระบบ พี โอ เอส ก็ดีนะครับ เราต้องรู้ให้ได้ว่าสินค้าที่อยู่ในระบบณตอนนั้นมีอยู่เท่าไหร่ เช่น ถ้าวันนี้คือสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด ของสิ้นเดือนนะวันที่ สามสิบเอ็ด สินค้าอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้น อ่า เราตะไปก่อน จากนั้นเราก็จะไปนับของจริง ไปนับของจริงปรากฏว่ามีสินค้าอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ ชิ้น ค่าความแม่นยำก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ หาร หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย ความแม่นยำของสต็อกคงคลังคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามจะเกิดขึ้นก็คือแล้วไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นหายไปไหน นั่นแหละครับคือคำตอบที่ว่าเราจะต้องไปจัดการกระบวนการคลังสินค้าตั้งแต่ข้อหนึ่งรับเข้าสินค้าให้ถูกตั้งแต่จำนวนคุณภาพสินค้าหรือสเปคสินค้าและสองรับแล้วการจัดเก็บเป็นไปตาม location หรือ layout ที่กำหนดไว้หรือเปล่า และสามเมื่อมีออเดอร์หยิบสินค้าออกมามีการบันทึกมีการยิงรับยิงจ่าย จนถึงการ packing และส่งมอบ ทั้งสี่ขั้นตอนนี้จะเป็นตัวที่สะท้อนให้ข้อห้าเกิดขึ้นและค่าความแม่นยำนั้นถ้าเราจัดการให้ดีมันจะวิ่งเข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าในระบบมีร้อยของจริงมีร้อยนั่นแหละครับประโยชน์ของท่านประโยชน์ของคนที่กำลังจัดการคลังสินค้าและนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆห้าอย่างที่ทุกท่านที่มีคลังสินค้าสามารถนำเอาไปใช้ได้ครับถ้าอยากรู้อะไรที่ลึกกว่านี้อยากรู้ว่าเราช่วยอะไรได้มากกว่านี้ติดต่อมาที่ใต้ลิงก์นี้หรือใต้วิดีโอคลิปนี้หรือทักไปทางเพจได้ครับว่าที่ปรึกษาคลังสินค้าหรือระบบการจัดการคลังสินค้ามีโปรแกรมดีๆมีวิธีการบริหารจัดการดีๆในเรื่องคนในเรื่องโปรแกรม รอทุกท่านอยู่ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ